เดี๋ยวพามาดูจุดชมวิวที่เมืองดานังนะครับ นี่สวยมากเลยนะครับ อันนี้เราตามมาจาก Google Map นะครับเนี่ยเดี๋ยวเราพาไปดู สวยจริงที่นี่เหมือนเกาะเต่าเลย ข้างล่างนี่เป็นวิวทะเลนะครับ นี่เป็นไงบ้างดาว
ฟินมาก
<laughs> นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ผมยังอ่านชื่อมันไม่ออกเลยนะ <laughs> ว่ามันคือที่ไหน
สวยสวยมากเลยค่ะทุกคน
สวยมากสวยมาก
ตรงนู้นก็เป็นทะเลแล้วก็มีวิวภูเขานะคะ เราขับรถจากดานังมาประมาณ 45 นาทีค่ะ
45 นาทีนะครับ ระหว่างทางจากดานังไปเว เดี๋ยวดาวมายืนตรงนี้หน่อย
นี่เราไม่ได้เดินขึ้นเขาเลยนะคะ
ใช่ครับ ขี่รถมาแล้วจอดก็ถึงเลย เดี๋ยวผมจะให้ดู มุมนี้สวยมาก นี่ เดี๋ยวผมทำนี่ครับ ให้ดูมุมนี้ เฮ้ย สวย ข้างล่างนี่เป็นทะเลนะครับเนี่ย ตรงนู้นที่เราเห็นตรงนู้นคือเมืองดานังนะครับ ขี่รถมาสนุกมาก ขึ้นเขามา สวยจริง สวยจริง เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับ เผื่อใครอยากมานะ
ซินเจ้า
<laughs> นี่นะครับ สุดยอดมาก
สวยมาก คุ้มค่ามากเลย
กว่าจะขับรถมาถึงเนี่ย โอ้โหฝ่าดงรถมอเตอร์ไซค์
เราไม่ ใช่ค่ะ เราไม่คิดเลยว่าดานังจะมีที่ชมวิวสวยๆแบบนี้อ่ะ
มีครบนะดานังทะเล
ใช่
ภูเขา มีครบเลย
บานาน่าฮิลต้องไปเลย
นี่นะครับ ให้ดูบรรยากาศ อ่ะ เผื่อใครอยากมานะครับ เดี๋ยวผมทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปของเรานะครับ รีวิวจริง by Trip Thailand รีวิวท่องเที่ยวสวยๆ
ทุกวัน